แสบคนนี้ผมมีแล้วครับแสบคนนี้ก็ไปหาหมอครับ โอ้โห ผัดเผ็ดปลาไหลครับ แบบบ้านๆครับใบโอ้ยหอมใบกะเพราครับ ครับนี่ก็เป็นปลาไหลที่หั่นเรียบร้อยนะครับได้มาหาตัว กระเพาะกินครับ เห็ด แซ่บๆครับ ครับมื้อนี้ก็ได้ปลาไหลนะครับสิมาผัดสิมาผัดเผ็ด ผัดเผ็ดปลาไหลครับผมแฟนครับครับหน้าบ่อาบมาสองมือแล้วครับเสือตัวเก่านะครับมือที่สามครับมือนี้ครับ ตั้งแต่มือแรกจนถึงนี้มือที่สามใส่มาได้ถอดอยู่ครับนี่มักคัก
มาครับ
มักคักครับเสือตัวนี้ครับ
ของแท้ครับ แฟนครับของแท้ครับ
เพิ่นไปหาปลาไหล เพิ่นไปหาปลาไหล ได้ปลาไหลมากครับวันนี้ผมว่าได้ปลาควานะครับมือนี้ได้ปลาไหลมาอีกผัดเผ็ดปลาไหลครับเดี๋ยวมาเบิ่งในช่องนะครับ ของแท้ครับสามมือแล้วครับผม
ดังไฟครับผม
ดังดังไฟเนาะครับเนาะโอเคครับโอเคครับลองเอาสิดังไฟครับใส่แบบทานเนาะครับเนาะบ่ได้ใส่เตาสุดยอดครับ วิถีอีสาน
เดี๋ยวไปหาแนวอ้อยนะครับ
บ้านๆครับหาได้อ้อยมาครับ
พอแล้วครับ
ครับก็ได้ไฟ เอ่อน้องเปิ้ลเขาเฮ็ดไปถ่านแล้วนะครับดังไฟเป็นดังทานนะครับ ใส่แบบวิธีชาวบ้านทานเดี๋ยวผมจะทอดก่อนปลาไหลนี่ เดี๋ยวตามด้วยเครื่องเครื่องเคียงเครื่องเคียงที่ได้ผัดนะครับเดี๋ยวได้ทอดหอมก่อนครับทอดกรอบๆก่อน นะครับเอามาเบิ่งกันนะครับ เราที่ทอดก่อนนะครับกรอบๆ ครับกันแล้วนะครับผมทอดแล้ว
เปิดแล้วทีนั้น
ครับเปิดแล้วครับลุง
อ่าเห็นเลยเอามาเปิดเลย
ทอดเรียบร้อยแล้วครับผมวันนี้ผมเดี๋ยวมาพักไว้ พักไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยสิมาผัดเครื่องลาดเลยครับเดี๋ยวเบิ่งอีกทีนะครับ
เดี๋ยวมันจะฟังเลย เออเดี๋ยว
นี่มีตะไคร่นะครับตะไคร่ขอบคุณครับซ้ายครับขอบคุณครับแฟนครับครับสามมือแล้วครับหน้ามาท่านได้อาบอยู่ครับ โอ้ย
แก
มาทานนี่ดีครับ
แกเขายังอยู่แกเขาไม่ได้
กระชายครับกระชายขาดเมื่อไหร่เลยครับผัดเผ็ดนี่ นี่ครับขาดเมื่อไหร่อยู่สามอย่างที่มีสามอย่างเลยครับขาดเมื่อไหร่ครับกระชายใบมะกรูดแล้วก็ตะไคร้ สามอย่างขาดเมื่อไหร่ครับ ครับวันนี้ก็สิมาผัดนะครับวันนี้ผัดเครื่องก่อนครับ พริกแกงที่ตำไว้ครับ โอ้ย หอมเลยครับ นี่ครับ ในมือกล้องแล้วครับ น้ำล่างครกครับ นี่ครับหมองแซบอยู่หมองน้ำล่างครกนี่ครับ โอ้ย มันสุดยอดจริงๆ ผงปรุงรสครับ เดี๋ยวจะค้นหมักนะครับเด้อเอาตามที่เจ้าของหมัก กินเฮ็ดใส่ปากเจ้าของครับอย่าไปคิดถึงพื้นครับว่าเจ้าของไหนแซ่บก็เอานั่นแหละครับ ตามด้วยกระชายครับ ขาดไม่ได้เลยครับกระชายหอม นี่ครับ ในการครับ ตามด้วย ลงเลยครับ มะเขือครับ กรอบๆนะครับ ตามด้วยกะเพราและใบมะกรูด เรียบร้อยครับ โอ้โห ผัดเผ็ดปลาไหลครับ แบบบ้านๆครับใบโอ้ยหอมใบกะเพราครับ ปลาไหลสับเป็นต้นครับ บ่ต้องปรุงหลายรอบครับรอบเดียวจบเลยครับ เผ็ดแซ่บครับ ยอด เจ๊ครับ ครับ เรียบร้อยแล้วครับผมนี่ครับวันนี้มาซิมครับบอกซิมครับกินเลยครับปั่นกับเขาเขากินกับข้าวเจ้าครับแต่ผมไม่กินกับข้าวเจ้าผมกินข้าวเหนียวครับ อืม ปลาไหล ผัดเผ็ดสัตว์มาไหมปะ
เขาผัดเผ็ดปลาไหล
ทอดกรอบแบบมะผัดอืมอร่อยมาก
ไปยาย
น้ำมันกระดูก
อ้าว
ลูกหลานเขากินข้าว
เดี๋ยวเจ้าสิไปจังไดเจ้ามานั่งก่อน
จะมาเกี่ยวให้ยังก็เกี่ยวนี้จะไปไปไปผู้เดียว
เออ
แต่พอดีผมมีแล้วครับแต่พอดีครับไปหาหมอครับ ครับครับพอกันไหมครับเดี๋ยวขออยากกินครับสวัสดีครับสวัสดีครับ